เลยนะไปนะ
งานบอลล่าสุด
พี่จอยแล้วคิมจอยไหมฮะ
คิมจอย
คิมจอยเป็นไงให้บรรยากาศงาน
เอองานบอล
บอลช่อง 3
งานบอลอ๋อ
เออแฟนคลับเราเยอะ
ร้อน
ร้อนเป็นไงโชว์ของเราเป็นไงคิมเอาเล่าก่อนโชว์ของเรา
โชว์ของเราเหรอคะ
เออ
ยังไงอะ <laughs> ก็สามสาว
<laughs> ใช่แล้วสา
ค่ะก็รู้สึกเหมือนย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอะรู้สึกว่าแบบ เราก็ยังได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถึงอายุจะเพิ่มขึ้นแต่เราก็ยังแบบเออเต้นกลางแดดได้อะไรอย่างงี้ค่ะ
เออ ยังมีแรงวิ่งทั่วสนามเลยนะ
ยังมีแรงอยู่
แรงวิ่งยังมีแรง
ตราบใดที่แฟนคลับมีแรงเราก็จะมีแรงค่ะ
เห็นว่าได้มีภาพประทับใจถ่ายรูปกับแฟนๆแล้วเป็นไงบ้างแฟนๆยังแบบให้การสนับสนุนและยังเชียร์เราอยู่ตลอด
มาเชียร์เยอะเลย
ก็ โอ้ดีใจมากเลยค่ะคือยังเหนียวแน่นมากๆแล้วก็มาให้กำลังใจเราเต็มที่มากๆค่ะเพราะว่าคือเขาต้องมา set up ตั้งแต่วันก่อนด้วยอะค่ะแล้วก็ อย่างพวก head ของแต่ละบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เหนื่อยคูณไปอีกอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะคะที่มาแล้วก็ไม่ใช่แค่ของเราแต่ว่าแฟนคลับคนอื่นก็น่ารักมากๆให้ความร่วมมือได้ดีมากๆเลย
อย่างอุณหภูมิในสนามร้อนแล้วค่ะพี่หมากถอดเสื้อนี่ร้อนขนาดไหนคะ
ร้อนแรงยิ่งกว่า <laughs> เฮ้ยทำไมอะคะ
คือยังไงครับพี่แอนยุ้ยถอดหรือยังไง
อันเนี้ยคิมอ่ะขึ้นรถไปแล้ว
อ่า
กำลังรอพี่หมากกลับบ้านละ
ว่าแต่
คิมไม่เห็นช็อตนั้นนะคะ
อ่าฮะ
แต่ว่าเราก็คิดว่า ถ้านางเตะเข้าจะถอดอะไรบ้าง
เอ
เพราะขนาดแบบว่ายังเตะไม่
อ
ขนาด
เข้าอ่ะ
เรา
ไม่เข้า
ถอดเสื้ออยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย
ยังถอด
เออเห็นว่าคุณแบบแชร์เยอะมากเต็มโซเชียลไปหมดเลย
ค่ะ ก็ดี
ห่วง
กระแสชื่นชม
แบ่งปัน
ก็ไหน
กระแสชื่นชมพี่หมากมาแรงมากเรื่องการดูแลหุ่นฟิตหุ่นถอดมาแล้ว
โอ้
เออเป็นไง
ก็ ไม่รู้ก็ดีดีค่ะก็ถือว่าได้แบ่งปันความสุขให้กับคนอื่นได้ดูอะไรอย่างเงี้ย
ได้ ที่จริงแล้วเขา
ไม่ห่วงใช่ไหมคะไม่ห่วง
ก็มีนิดหน่อยอะที่แบบ ก็ยิงไม่เข้าไม่ใช่หรอ
เออ
<laughs> ไม่บอกไง
เออ
จริงๆเขาบอกแล้วถอดทำไมอย่างเงี้ยหรอ
เดี๋ยว
เขาไม่ได้บอกค่ะเขาอยู่ๆก็ถอด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคิดอะไรบอกว่าก็แซวเล่นๆว่าถ้าเตะเข้านี่ก็คือจะถอดกางเกงด้วยป่ะ
อ่า
แต่ได้ถามไหมว่าตอนนั้นอะเขาคิดอะไรเขาถึงได้แบบว่าเออตัดสินใจถอด
ถามนะแต่เอ๊ะจำไม่ได้นางคงบอกว่าแบบเหมือนร้อนป่ะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะแบบเปิดไปอย่างนั้นแหละ
ร้อนร้อน แต่ moment หวานก็ไม่ต่างเลยเนาะบอกร้องบอกรักกันกลางสนามบอลไม่เกรงใจใครเลย
บอกรักด้วยเหรอ
บอกรักใช่เขาเรียกเธอที่รักนะสุดที่รักอะไรทุกอย่างดิ
อ๋อที่บอยถาม
ที่ว่าวายถามอ่ะ
อ๋ออ๋อค่ะ
จังหวะนั้นเป็นไงเขินไหมจริงๆเราอยู่ตรงนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ยินไหมคะคิม
ไม่คิมขึ้นรถไปแล้วค่ะ <laughs> จะกลับบ้านแล้ว
เราเหมือนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลยสักอย่างเดียว
ไม่อยู่เลยบอลครึ่งหลังคือเราหมดแล้วไงคะก็กลับบ้านแล้ว
เออ เออเออ
ทุกคนก็โฟกัสหวานทุกคนก็โฟกัสไปยังงานแต่งเลย ขนาดไหนแล้วงานแต่ง
เออ ไม่รู้ <chuckles>
อ่าแต่พีพีเขาพร้อมนะพีพีเขาบอกถ้าเราแต่งเขาจะไปร้องเพลงให้เลยนะ
ใครนะคะ
พีพีอ่ะ
โอ้จริงเหรอ
จริงเขาประกาศเลยเขาบอกว่าถ้าพี่หมากแต่งหนูจะไปร้องเพลงให้เลย
อุ้ย พูดแล้วนะ
<laughs> ยังไงผมก็จะพีพีนะเขาบอกว่าเขาจะไปงานร้องเพลงให้เรางานแต่งเรา
ยินดีค่ะดีใจมากค่ะถ้าสมมติว่าไปร้องแต่ว่าพูดแล้วนะ
อ่า
<chuckles> คืนคำไม่ได้นะ
เราได้ผู้จัดการติดต่อไปคุยก่อนไหมว่าเอ้ยคิวว่างไหมถ้าเกิดที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะแจ้งไปอะค่ะแล้วก็เดี๋ยวดูอีกทีก็ได้ว่ามาได้หรือเปล่า
อ่า ต้องเช็คคิวให้ตรงกัน
ค่ะเดี๋ยวบอกมันมีเวลาอยู่
บอก อ่า
<chuckles>
รู้กำหนดการคร่าวๆยัง ทีมว่าช่วงเดือนไหนเดือนไหนอะไรเงี้ย
เดือนก็เดือนพฤศจิกา
อ่า อ่า
ใช่โอ้ยอีกหลายเดือนเลย ไม่ว่างก็ไม่รู้จะว่างไงแล้วนะ <laughs> อีกตั้งนาน
เรียกว่า แจ้งล่วงหน้าไปแล้ว
ใช่
อย่างวันนี้ระบุหรือว่าแจ้งได้หรือยังเอ่ย
วันเดี๋ยว เดี๋ยวเออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมีคนแบบ
ล็อกวันไว้แล้ว
เดี๋ยวไว้ก่อน
เดี๋ยวไว้
เออเงียบไปก่อนเนาะอบไปก่อน
<laughs> เดี๋ยวหน้ามาบอกค่ะ
เดี๋ยวเดือนหน้าบอก
อ่า
เดี๋ยวหน้าบอก
เพราะว่ามีอีเวนต์อีกแล้ว
ไม่มีไม่มี <laughs> ไม่เราก็น่าจะคิดบ้างแบบนี้เนาะ
เออ
เออ
เก็บไว้เผื่อนะ
เดี๋ยวตั้งโต๊ะแถลงเลยแล้วกัน
อ่า
ช่วงนี้ก็รับงานเยอะไปก่อนไว้เอางานเงินช่วยงานแต่งเนาะช่วงนี้
<laughs> ค่ะใช่ค่ะช่วงนี้ก็ ทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ ก็คือแบบ ก็ทำทุกอย่างเลยค่ะ
ส่วนงานละครเรายังมีค้างอยู่บ้างไหมทีมก่อนถึงวันแต่ง
มีตอนนี้ on air อยู่นะจ๊ะ
หมอหลวง
เรื่องหมอหลวงจันทร์อังคารนะคะก็ฝากด้วยค่ะแล้วก็ ปิดกล้องไปแล้วเรื่องสืบลับหมอระบาดคนละเรื่องกับหมอหลวงนะคะแต่ว่าชื่อหมอเหมือนกัน
ไม่ มองไม่ได้
อันนี้น่าจะ on air แบบกลางๆปีค่ะ
ที่ถ่ายค้างอยู่มีมั้งไหมที่ยังถ่าย
เห็นว่าเรต
ที่ตอนนี้ถ่ายละครจบไปหมดแล้วค่ะแล้วก็คงไม่ได้รับในปีนี้แล้วค่ะก็น่าจะรับอีกทีเหมือนปลายปีหรือว่าหลังงานแต่ง
ว่าเรตติ้งขึ้นเอาขึ้นเอา
เออเดี๋ยวหมอหลวงเรตติ้งดีมากเออ
เออ จริง
เออเป็นไง
ก็ดีรู้สึกแบบพอไปอ่าน feedback แล้วชื่นใจมากเลยค่ะเพราะว่าคือเราก็รู้เราก็ชอบตั้งแต่ตอนที่เราอ่านบทแล้วเรารู้สึกว่าเป็นละครที่ feel good แล้วก็ เป็นละครน้ำดีที่อยากจะให้คนได้ดูแล้วก็อมยิ้มไปกับเราในทุกๆตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนดูก็ได้รับสื่อสารแบบสิ่งที่เราต้องการที่จะแบบ express ออกไปก็ดีใจมากๆค่ะที่ทุกคนแบบชอบแล้วก็ชอบตรงที่แบบ ไป search ข้อมูลกันต่อก็คือเหมือนละครจบแต่ว่าก็ยังไปสืบหากันต่ออะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่
ว่าอันนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยสนุกดีค่ะ
อ่าใช่แต่เนื้อหาในละครค่อนข้างแฝงความรู้เกี่ยวกับยาสมุนไพรหรืออะไรไปด้วยนะ
ใช่ค่ะอันนี้ อันนี้ยังน้อยนะคะเดี๋ยวต่อไปจะมีเรื่องแบบเข้มข้นกว่านี้ขึ้นเยอะๆเลยค่ะ
อืม
ซึ่งตอนถ่ายทำยากไหมต้องจำเรื่องพวกนี้ด้วยอ่ะนอกจากความจำ
อ๋อคิมไม่พี่โอค่ะ
จำใช่ไหม
พี่โอจาม
พี่โอต้องจำคิมคือพูดภาษาแบบธรรมดาเลยยุค 5G เลยค่ะคนอื่นคือโบราณกันกระหน่ำ
อืม คนเรียกบัวบ้างหรือยังเอ่ยเรียกบัวใช่ไหมชื่อ
เรียกแล้วค่ะตอนนี้ก็คือไปไหนมีแต่คนแบบพี่บัวอะไรอย่างเงี้ยบัวขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เรียกคิมเบอร์ลี่แล้วตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
พี่
นะ
คิมเบอร์ลี่อัปเดตเรื่องบ้านหน่อยค่ะบ้านไปถึงไหน
เอานั่งได้
อ๋อบ้านใช่ไหมคะตอนนี้ interior เข้าแล้ว น่าจะประมาณแบบสิงหาเสร็จ
อันนี้เป็นเรือนหอในกรุงเทพหรือเป็นที่เชียงใหม่
อันนี้ในกรุงเทพค่ะ
ก็คือที่เป็นเรือนหอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือ
<laughs> ทำไมหน้าเนี่ย
<laughs> น้องไม่น่าอย่างนั้นเนาะ
ทุกสิ่งอย่างก็คือขึ้นอยู่กับเราไหมคะ
บานปลายใช่ไหมคะพี่
ทุกสิ่งอย่างในบ้านก็คือ
คือ
การตัดสิน
ตามใจ
เออ
ใจ
เราไหมคะ
ตามใจเราไหม
จริงๆเรื่องบ้านเนี่ยคือพี่หมากอะมีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะค่ะคือ เราดูแค่องค์ประกอบรวมแล้วก็ ให้พี่หมากตกแต่งห้องหนึ่งแบบ100%
อ่า
ก็ให้เขาแต่งตกแต่งห้องแบบ living room ไปอะค่ะแล้วก็จริงๆเรื่องบ้านอะพี่หมากคือค่อนข้างช่วยเยอะค่ะเพราะว่าเราแบบไม่ว่างเราก็ไม่รู้เรื่องด้วยว่าขนาดมันเท่าไหร่อะไรเราไม่รู้เลย
อ่าฮะ
เขาก็จะเลือกได้ว่าอันเนี้ยขนาดมันพอดีกับอันนี้นี่นะ
เตรียมห้องทายาทไปเลยไหมเพราะว่าบางคนเขาก็เตรียมแผน
ก็คือ
เนาะ
ไว้ก่อนเลยทุกอย่างไม่ได้เสร็จสรรพเลยไงจะไม่ต้องแก้ไข
ต้องมีเหลือแหละ
มีค่ะ
อ่า ตกแต่งเป็นคือยังไงครับวางแผนไว้ยังไงบ้าง
ก็ห้องน้ำเป็นสีฟ้าค่ะ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราชอบ
<laughs> สีที่ชอบ
ไม่ใช่ แต่ว่าพี่หมากบอกว่าอยากได้ลูกชายอะค่ะ
อ๋อ
อยากได้ลูกชาย
ก็เลยสร้างไว้เลยเหรอ
สรุปเป็นผู้หญิงไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนก็ได้แต่ว่า
อ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ค่ะ
เป็นสีฟ้าก่อน
มีอีกคนนึงมีอีกคนนึง มีญาติมีจะกว่าจะได้
ใช่
อันนี้คือเสร็จทานก่อนวันแต่งแน่นอน
พี่ช่วยบอกสถาปนิกด้วยนะคะว่า
เอาให้ทันเอาให้ทัน
หนูอ่ะกลัวแต่งงานแล้วจะไม่มีบ้านอยู่อะค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
อ่า
จริงๆมันมีความล่าช้าหรือมีปัญหาอะไรไหมคิมตอนนี้หรือว่า
ไม่มีปัญหาเลยเอาจริงๆคือสถาปนิกเราแล้วก็ interior เราค่อนข้างน่ารักมาก โชคดีมากที่แบบไม่มีปัญหาเหมือนคนอื่นเขาคือเราก็กลัวเหมือนกันนะคะว่าจะมีปัญหาไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่มันล่าช้าจากปลายปีที่ฝนตกค่อนข้างเยอะค่ะมันก็เลยช้าตรงนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็ค่อยๆก็ถือว่าเร็วแล้วค่ะ
แต่ดูจากนี้คิดว่าทันกับที่วางไว้แน่นอนแต่ที่เราเห็นตอนนี้
หวังว่า
ก็อยากให้ทันสิงหาค่ะ
อ่าฮะ
กี่สิบล้านกี่สิบล้านคะพิมพ์
สิงหาค่ะ ค่ะ
บอกมูลค่าได้ไหมคะ
ราคา
ก็หนักสุดตั้งแต่เคยซื้ออะไรมาแล้ว
ขนาดยังไม่รวมตกแต่งเนาะ
หนักแล้วหนักหนักหนักจริงค่ะแต่ว่าเราแบบเราช่วยกันค่ะ
50 ล้านนะ
งบบานไหมคะคิม งบบานไหมคะ
บานโอ้บานแบบ
เออประมาณยังไง
บานเลยอ่ะ <laughs> ใช่กว่าจะมีไม้โทอ่ะ
เออ
บานเลยค่ะ
อืม